โอเค สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ วันพุธนะที่ ยี่สิบ กันยายน เวลาประมาณ สองทุ่ม <coughs> ผมเพิ่งกลับจากการไปทำงานต่างจังหวัดที่ภาคอีสานมาช่วง สองสาม วันเนี้ย ไม่ได้มาพิมพ์ข่าวอัปเดตข่าวเลย เหงามาก แล้วก็ได้แต่ใช้เน็ตจากมือถืออย่างเดียว เพราะ Wi-Fi ที่โรงแรมที่พักมันใช้ไม่ค่อยได้ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ก็เลยไม่ค่อยได้เขียนอะไร แล้วก็ บอกตามตรงเลยนะ trailer ที่ออกมาเนี่ย ทั้ง trailer Final สิบห้า Multiplayer trailer Dissidia trailer Final เก้าอะไรเนี่ย ผมยังไม่ได้ดูเลย ข่าวก็ยังไม่ได้อ่านอย่างละเอียดเลย ก็เน็ตมือถือก็กาก Wi-Fi โรงแรมก็ใช้ไม่ได้ เลยได้แต่แตะๆอะไรสัวๆๆๆแล้วก็ ต้องมาตามเก็บเอาทีหลังอย่างเงี้ยแหละครับ ก็แต่เดี๋ยวนะ ช่วงไปทำงานภาคอีสานเมื่อวานก็ มีโอกาสไปดูหนัง ไปดูหนังเรื่องเพื่อนที่ระลึกที่บีน้ำทิพย์เล่นนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ดูหนังที่แปลกใหม่ของผมดี เพราะว่าเพิ่งเคยดูหนังตามโรงหนังต่างจังหวัดอะนะ ก็ ทั้งโรงมีกันอยู่สามคน แล้ว เอ่อมันเป็นหนังผีด้วย ก็สงสัยอยู่ว่าไอ้คนที่ดูกับเราอีกสองคนนั่นน่ะเขานั่งข้างหน้าผมเถิบๆไปคนละแถวนะครับ ก็สงสัยอยู่ว่า เออมันเป็นคนหรือมันเป็นผีกันแน่ แล้วก็ ตอนที่เพลงสรรเสริญพระบารมีขึ้นนะนะอ่า คนข้างหน้าผมคนนึงเป็นผู้หญิงเขาก็ลุกเขาก็ไม่ได้ลุกอ่ะเขาก็หันมามองมองเหมือนกับมองมองว่าผมกับอีกคนนึงจะลุกขึ้นยืนไหม ผมก็อืม ส่งสายตาไปประมาณว่าก็ก็แล้วแต่พวกคุณสิแล้วแต่แล้วแต่เอาไงเอาไงเอาไงแล้วก็มองหน้ากันอยู่สามคนมองกันอยู่พักหนึ่งผู้หญิงที่เป็นคนเริ่มก็ตัดสินใจลุกขึ้นมาผมก็ลุกตามอีกคนนึงก็ลุกตามแล้วก็ ยืนกันสามคนแล้วก็ดูหนังผีเรื่องเนี้ย จบ ด้วยกันสามคนด้วยบรรยากาศวังเวงดี อืมเป็นอารมณ์แปลกใหม่ดีครับ อ้อ ที่ไปดูนี่อ่าไม่ได้ชอบหนังผีหรือไม่ได้ชอบอะไรอะนะก่อนหน้านี้ไปดูอิดมาผมว่าผมค่อนข้างชอบเรื่องอิดมากกว่าเรื่องอิดมันค่อนข้าง แฟนตาซีดูแบบเหมือนเกมภาษาดีอะนะคือแบบมีผจญภัยรวบรวมปาร์ตี้ลง dungeon ตีบอสใหญ่เป็นเรื่องที่ผมชอบมากเลยใครเป็นคอเกมภาษาเนี่ยแนะนำให้ไปดูเรื่องอิด ส่วน ไอ้เรื่องเพื่อนที่ระลึกนี่ก็อารมณ์แบบหนังผีไทยๆอะนะครับ ใครเป็นเหมาะผมเรียกว่าเหมาะกับแฟนน้องบีแล้วก็แฟน ตึกเอ่อสาทร นี้มากกว่าเนอะอืม เอามาเอ่อจบจากเรื่องหนังไปแล้วเรากลับมาที่เรื่องเกมกันบ้าง ก็ มาเก็บตกกันทีละอย่าง เริ่มจากช่วงที่ผ่านมาก็รู้ว่ามี trailer Dissidia trailer Final เก้า อ่ะ มาผมยังไม่ได้ดู trailer Dissidia มาเริ่มดูเป็นเพื่อนกัน ปิดเพลงก่อนอึชโอเค มาอือฮึ
皆さん、私の祈りが届いたようですね。
จ้ะ
よく集まってくれました。どうか、
ว้าว
勝利を。無に帰ろうとする世界の救済のために、
สังเกตว่า
私は生まれました。
interface เล็กๆลงเรื่อยๆแล้วนะครับ
世界の救済とは
อืม
具体的に何をするのですか？
世界の維持には、戦いによって生じるエネルギーが必要です。それは、私の力では生み出せません。
ตรงนี้ก็อย่างที่ทีมงานเขาบอกไว้นะครับว่าเวอร์ชันของพี
だから、だから
เอส สี่ จะปรับ interface ให้เล็กลง
私たちを呼び集めたのか。
จากตอน Arcade ของ
強制的。
Arcade นี่ทำ interface ให้มันใหญ่ๆไว้เพราะเขาบอกว่า
戦わせるために。
อยากให้มัน flashy เป็นที่ดึงดูดใจของคนพบเห็นเดินผ่านไปผ่านมานะแต่ของพี
手段はどうであれ、
เอส สี่ มันไม่จำเป็นต้องแบบนั้น
この世界の調和のために力を貸せばよいのだろう。
はい。すべては世界のために。
容赦など必要ない。壊してやろう。悪いが、勝たせてもらう。
อืมอ่ะมีสู้กับอสูรตัวต่อตัวด้วยว้าวน็อกติส
新たな仲間か。歓迎する。
อืมไฮไลท์ของ trailer นี้ก็คือการปรากฏตัวของน็อกติสนะครับวางจำหน่ายในญี่ปุ่น สิบเอ็ด มกราคมปีหน้า เออ อันนี้เราพูดพูดกันแล้วก็รู้เฉพาะคนที่หลงมาดูคลิปนี้นะ เพราะว่าผมได้ข่าวจากคนในทีมงาน Final สิบห้า ว่าคนหนึ่งไม่ระบุชื่อแต่ก็น่าจะเดาได้ว่าใคร พูดขำๆแล้วกัน ว่ากระทั่งในทีมงาน สิบห้า เองเนี่ย หลายๆคนก็ไม่รู้ว่าน็อกติสมันมาร่วมเกมนี้ด้วย ตอนก็เห็น trailer เนี้ย เขาก็ตกใจเหมือนกัน ไม่ได้ตกใจที่น็อกติสมาร่วมดิสซีเดียนะ คิดว่ายังไงมันก็น่าจะมาร่วมสักวันหนึ่งแหละ แต่ตกใจว่าทำไมพวกเขาไม่เห็นรู้เลย ทำไมไม่มีการแบบแจ้งหรือประชาสัมพันธ์ให้ทีม สิบห้า รู้อย่างทั่วถึงเลยว่าน็อกติสมาร่วมเกมนี้ด้วย อืม ก็ไม่เข้าใจว่า ระบบการบริหารหรือแจ้งข้อมูลข่าวสารนโยบายการให้ข้อมูลพนักงานเนี่ยเป็นยังไงอะนะ ก็ไม่วิจารณ์แล้วกัน แต่ขนาดตัวทีมงานเองเขายังแปลกใจเลยว่าทำไมทีม สิบห้า เองยังไม่รู้เลยน็อกติกมาอยู่ในดิซีเดียด้วย ก็ก็เราก็รู้กันเท่านี้เนอะ อืม ต่อมา trailer Final เก้า สั้นๆ โห เพลงโคตรระลึกเลย มาถึงก็ควอตของซีดานมาก่อน
Forever and if I should leave this lonely world behind, your voice will still remember our melody.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย งงเลย อยู่ดีๆภาพเป็น อ่ามามามา ต่อจากเมื่อกี้นะครับ
This lonely world behind, your voice will still remember our melody. Now I know we'll carry on. Melodies of life come circle round and grow deep in our hearts as long as we remember.
เพลงมันดีอะนะ กำกับดีๆยังไงมันก็ ทำให้ trailer ออกมาดีอยู่แล้ว แล้วก็ขายวันนี้เลย ซื้อช่วงนี้ แถมอวตาร แล้วก็ original theme ด้วย ก็วาดโดยโทชิยุกิอิตาฮานะ ซึ่งเป็น character design ของภาคนี้ แล้วก็ซีรีส์ Crystal Chronicle นะครับ ผม อยากซื้อนะ รู้ว่าช่วงนี้ถ้าซื้อแล้วมันได้ราคาพิเศษ แล้วก็ได้ของแถมอะไรพวกนี้ด้วย แต่ว่า ทั้ง Overwatch Minna no Cop Winning และ Final สิบสอง ที่ได้ใส่แผ่นเข้าเครื่องไปครั้งเดียว รู้สึกเหมือนพวกนั้นมันมันบอกผมไกลๆว่าอย่าซื้อมาดองเพิ่ม สงสัยคงต้อง ยังไม่ซื้อแล้วเนาะ ซื้อมาตอนนี้ก็คงยังไม่มีเวลาเล่น แต่ว่า อ้อใช่ ผมได้ยินจากเพื่อนผมก็อิตาคุน่านะ เขาบอกว่า เกมนี้เหมือนกับยกจากเวอร์ชั่น มือถือที่ port มาเมื่อปลายปีที่แล้ว ที่ remaster มาเมื่อปลายปีที่แล้วนะ มาทำซะมากกว่า อย่างนั้นพวก interface หรืออะไรที่มีปัญหาจากเวอร์ชันมือถือมา อย่างเช่นว่าเรื่องของ interface บางตัวละครที่สี่ทำให้มองไม่เห็นเนี่ย ก็ยังเป็นปัญหาตามมาหลอกหลอน รวมถึงการบังคับที่เวอร์ชัน original เนี่ยมันเป็นควบคุมตัวละครได้ สามร้อยหกสิบ องศา แต่พอมันเป็นเวอร์ชันมือถือมันควบคุมได้แค่ แปด ทิศทางเนี่ย เอ่อ ผมได้ยินมาแต่ยังไม่ได้ลองกับตัวนะ ว่าไอ้เวอร์ชัน พี เอส สี่ เนี้ยที่เอามาจากมือถืออีกทีนึงอ่ะ มันก็ยังมีปัญหาเรื่องควบคุมได้แค่ แปด ทิศทางอยู่ ก็เดี๋ยวไว้ ไปลองกันว่ามันเป็นจริงหรือไม่ แต่ถ้า มันออกมาเป็นอย่างนั้นจริงๆนี่ผมว่าสั่งกระบวยมากเลย ก็ส่วนตัวผมคงยังไม่ซื้อนะครับ ทีนี้โทษที ย้อนกลับไปที่ Dissidia เมื่อกี้แป๊บหนึ่ง ก็ตอนที่ผมเล่น beta มาเนี่ย รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์มันค่อนข้าง เอ่อ มีปัญหาอยู่นะ ช่วงแรกก็มีปัญหาเรื่องจับคู่จับอะไรที่มันช้าๆ แล้วก็ค่อนข้างแหลกแหละ มันก็เป็นปัญหาของเกมแนวเนี้ยนะครับ คือทำยังไงมันก็ค่อนข้างที่จะแหลกนะ ถึงแม้จะมี patch ปรับปรุงแก้ระบบ matchmaking แล้ว แต่ว่า เท่าที่เล่นดูเรื่อยๆเนี่ย ผมว่า มัน ยังไม่ได้อรรถรสเต็มที่อ่ะ คือเล่นยังไงมันก็ก็แหลก อืม อาจจะเป็นเพราะว่าผมเสพติด Overwatch มากไปด้วยมั้ง ผมรู้สึกว่าอันนั้นเนี่ย ขนาดเป็นทีม หกต่อหก เนี่ยนะ เล่นบน พี เอส สี่ มันก็ยังแค่แบบ ไม่รู้สึกแหลก ไม่รู้สึกเสียอารมณ์เลยอะ คือทุกอย่างมันไหลลื่น smooth มากเลยอะ แต่ของ Dissidia เนี่ยเป็น สามต่อสาม แต่ก็ รู้สึกขัดใจแล้วก็มีปัญหาติดขัดหลายๆอย่าง หวังว่าตัวเกมจริงเขาจะมีปรับปรุงในระบบตรงนี้มาให้มันดีขึ้นนะครับ ไม่งั้นผมว่าตาย ทีนี้มาวันนี้มี trailer Final สิบห้า Multiplayer Mode ออกมาก่อน มีกำหนดเปิดเซิร์ฟเวอร์แล้ววันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ ก็อีกหนึ่งเดือนเศษๆนะครับ แล้วก็เห็นคุณทาบาตะบอกว่าจะปรับให้ตัวเกมจริงๆ มันค่อนข้างง่ายกว่าตอน closed beta ด้วย เพราะว่าคนเล่นผ่าน mission ใน closed beta ได้ค่อนข้างที่จะน้อย ตัวผมเองตอนเล่น closed beta ก็ผ่านได้แค่เล่นกับบอทอะนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์แม่งจับคู่ได้ห่วยแตกมากเลย คือแบบหา มันจับหาคนเล่นด้วยไม่ได้ มันเป็น multiplayer ที่เล่น multiplayer ไม่ได้ ยิ่งก่อน patch นี่ยิ่งจันไรมากเลยครับ <laughs> เออ ก็หวังว่าเขาจะไปปรับปรุงเรื่องเซิร์ฟเวอร์กากมาแล้วนะครับ มา เรามาดู trailer กันต่อ อืม
If the oracle can heal, if the plague can be removed, and the darkness overcome, then I'll carry
จาก chapter สิบสาม เนอะ ให้ดูว่าช่วงที่น็อกติส เข้าไปหลับไหลอยู่ในคริสตัลคริสตัล
Must I live to sacrifice?
แล้วก็ความมืดเข้าปกคลุมโลก
Must I die to make things right? Do I dare believe in hope when surrounded by night?
เกาะแองเจิลการ์ด
Into the darkness we will fly,
ทำไมพวกเราไปอยู่ที่เกาะแองเจิลการ์ดได้ล่ะ ชินคังเงะ เกาะชินคังเงะ มีซิดด้วย ใน multiplayer นี้เราก็จะได้เล่นเป็น พวกหน่วย King Gave ที่ยังมีชีวิตรอดอยู่นะครับ ว้าว อิลิส วิฟ เทาคอร์ด ค่อยๆ คงได้เห็นพวกนี้ค่อยๆโต เมื่อกี้คอหรือเปล่านะ อืม ในช่วงสิบปีพวกนี้คงได้เห็นพวกนี้ค่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆ ให้เขารู้ได้เห็นเรื่องราวช่วงระหว่างที่ รอราชาที่แท้จริงจะกลับมา ผมหวังว่า เขาจะทำออกมาให้มันดีเหมือนเดิม <laughs> เขาที่เล่นในโค้ดเบต้าเอาจริงๆไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ รู้สึกเหมือนเหมือนมันยัง ลุมๆตีๆมั่วๆแหละ อืม เนาะ ก็เดี๋ยวรอดูก็ได้แต่หวังว่ามันจะออกมา ดีได้นะครับ อืม มีข่าวอะไรอีกนะที่น่าสนใจ มีช่วง ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สิบ ตุลาสมาชิก PlayStation Plus ญี่ปุ่นสามารถ โหลด Itadaki Street Taiko แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่มีคนบอกว่าน่าจะเป็น แน็กอะเนอะ มาทดลองเล่นได้ ฟรี แล้วก็มีเกม Left Alive ซึ่งเหมือนกับว่าเป็นจิตวิญญาณต่อเนื่องของ Front Mission ที่เปิดตัวใหม่ ผมยังไม่ได้อ่านรายละเอียดเท่าไหร่ มีอะไรอีกนะ ดูนี่อีกนิดนึง เทรลเลอร์ เอ่อ อ๋อ มันก็อันเดียวกันนะเนอะ
世界の救済のために。
งั้นเราไม่ดูซ้ำแล้วกัน อืม แล้วก็ ทีม Business Decision Six หรือทีมพัฒนาที่หกใน Square Enix กำลังรับสมัคร พนักงานเพิ่ม เห็นได้ยินผ่านๆมาว่า จะเอามาทำเกี่ยวกับเนียภาคถัดไปนะครับ ก็ดีเนาะ คือมันก็ขาย หนึ่งจุดห้า ล้าน เกินทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้านไปละ แล้วก็ดีกว่าภาคแรก ที่ทำได้ประมาณเกือบๆล้านหนึ่ง ก็หวังว่ามันจะค่อยๆโตเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นร่มโพร่มไทรเป็นซีรีส์ใหม่ให้กับทางค่ายได้ แล้วก็มี Universal Japan ปีหน้าเปิดเครื่องเล่น เอ็กซ์ อาร์ Rise ของ Final Fantasy ตั้งแต่ สิบเก้า มกรา อืม ปีหน้า Universal ก็จะมีฟีเจอร์ สี่เรื่องเนาะ ก็โอเค หลังจากนี้ไว้ผมก็จะไปนั่งเก็บตกตามข่าวรายละเอียดตามที่ต่างๆมา ค่อยๆนั่งแปลย้อนหลังให้กันไป โอเค ไว้วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนเนาะ เราไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ